สวัสดีค่ะ วันนี้ เยติ๋วอาหารวังสมิรัตจ้ะ <laughs> สลัดผัก ก่อนอื่นก็ขอกินขนมสองเม็ดก่อนนะคะ ก่อนจะทำงานรับออเดอร์ต่อค่ะ ขอบคุณลูกค้าเด้อค่ะเด้อ หมูสองโลเนื้อหนึ่งโลค่ะ เป็นแดดเดียวนะคะ เนื้อแดดเดียวแปดร้อยนะคะ หมูแดดเดียวหกร้อยค่ะ นี่จ้ะ สลัด <laughs> ยายติ๋วใส่หม้อไฟเลยนะจ้ะเด้อ หม้อไอ้ที่ยายติ๋วเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เพราะว่ากินสลัดมันต้องหม้อใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อยายติ๋วเฮ็ดเอา สลัดกระซ้อยเอา อืม สลัดสองต้นจ้ะ สลัดกรอบนะคะ อืม ต้นหอมผักชี จ้ะ มะเขือเทศลูกหนึ่ง แตงครึ่งลูกจ้ะ อืม แตง แล้วก็มันเผาหรือมันแก้วปอกเด้อค่ะเด้อ อืม อันยายติ๋วก็เอาอย่างละ ครึ่งจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มันจะบ่มีพริกเด้อจ้ะสลัด จะเป็น ออกหวานนิดนึงจ้ะ อืม แล้วก็จะเป็นผักไอ้น้ำเหลืองๆนี่ก็คือไข่ปั่นเด้อจ้ะ อืม ไข่ปั่น ปั่นใส่อะไรเอ่ย หอมทอดกระเทียมทอดจ้ะ เราทอดเยอะๆ ไข่สองแผงนะคะ ยายติ๋วก็เขียนวิธีทำลงในใต้คลิปบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ไข่ย่ายสองแผงนะคะ หกสิบลูกค่ะ บอก แล้วก็เอาไข่เหลืองมาปั่นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะยายมื้อนี้ยายเฮ็ดไก่จ้ะ อืม น้ำซุปไก่จ้ะ อืม ก็เอาน้ำซุปที่เฮาต้มไก่นะจ้ะ เออ เฮาก็ใส่เกลือ ใส่อันนั้นนิดนึง ต้มไก่สุกละเอาไก่ออก แล้วก็เอาน้ำต้มไก่จ้ะมาปั่นไข่นะคะ เออ ปั่นไข่ ที่ปั่นไข่ก็เอา เราปั่นไข่ เรา เรา ไอ้ เฮาปั่นหลายๆเทื่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้สูตรแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ เออ บ่แม่นสูตรของไผจ้ะ แม่ติ๋วจะบอกเด้อค่ะเด้อ เออ เพราะว่าแม่ติ๋วอั่นบ่ได้เฮ็ดให้ทำ เพราะว่าลูกเขาซอยจ้ะ เออ ลูกบ่ออกกล้องนำจ้ะ ตอนแรกต้มไข่ให้สุก ปอกไข่ แยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ เออ แล้วก็ต้มไก่ เอาน้ำต้มไก่น้ำพอประมาณ น้ำซุปไก่ เอ่อ แล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็มาทอดหอมทอดกระเทียม ไข่ ไข่หกสิบลูก กระเทียมครึ่งโล หอมครึ่งโลค่ะ ล่างทอดกรอบเลยนะคะ แล้วก็เวลาเฮาปั่นไข่แดงจังซี่เนาะค่ะเนาะ เฮากะเอาไอ้หอมกระเทียม ที่เฮาทอดน่ะ ปั่นใส่น้ำจ้ะ ปั่นใส่แล้วก็เอาน้ำซุปใส่ตักใส่ปั่นแล้วก็เทออกปั่นเทออกแล้วเฮาก็ล้างแคกๆเนาะค่ะเนาะจ้ะ แล้วก็
อย่าพูดยายทำ
ขอโทษนะคะ มันจะมีจังซี่จ้ะบ้านนึงจะมีผู้นึงจ้ะเออจะได้พักเบรกนิดนึงจ้ะ อันคลิปนี้ก็ยายจะมาบอกวิธีทำเด้อค่ะเด้อพอปั่นเสร็จแล้วเฮาเฮาก็เอาน้ำกระเทียมดองนะจ้ะก็ใส่น้ำกระเทียมดองนี่ยายใส่ถุงละห้าบาทสองถุงนะคะ หัวกระเทียมดองยายกับปั่นใส่น้ำจ้ะเออนั่นล่ะปั่นใส่แล้วก็เทใส่หม้อร่วมกันเอาตักน้ำซุปเด้อปั่นไข่แดงกับกระเทียมดองยาย สามสิบลูกยายจะปั่นได้สาม สี่สี่เครื่องปั่นจ้ะเครื่องปั่นยายมันหน่อยเนาะสี่เครื่องปั่นเฮาก็แบ่งน้ำซุปแล้วก็เทร่วมหม้อเดียวกันจ้าเออนั่นแหละแล้วเฮาก็คั่วถั่วลิสงค่ะปั่นไอ้ปั่นแหลกๆเด้อค่ะเด้อถั่วลิสงที่จะเฮาใส่น้ำมันน่ะอันนี้อันนี้ยายนี่น้ำยายนี่ที่ว่ายายทำเยอะเก็บไว้กินยายไม่ปั่นถั่วลิสงใส่นะคะยายเอาแต่ไข่แดงใส่เด้อค่ะเด้อกับเครื่องปรุงอื่นจ้ะ นั่นแหละพอเฮาปั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ปั่นหอมปั่นกระเทียมเออน้ำซุปเฮานี่มันก็นัวเฮาต้มนัวอยู่แล้วก็ใส่เฮาก็ซีมเบิ่งนั่นล่ะจ้ะแล้วเราก็บีบน้ำมะนาวนะคะยายติ๋วใส่น้ำบักนาวเด้อยายติ๋วบ่ใส่น้ำส้มจ้ะบีบน้ำมะนาวใส่เฮาก็ซีมรสเฮามักหั่นล่ะใส่ พอใส่เสร็จแล้วเฮาก็เอาเฮาปั่นเครื่องทุกอย่างใส่เสร็จแล้ว เอออาจจะเขาบ่เข้าใจก็รีเบิ่งใหม่อีกเด้อค่ะเด้อเออ เด้อยายจะเริ่มต้นว่าว่าเว้าใหม่ว่าหันรัดนั่นเนาะต้มไข่หกสิบลูกแยกไข่ขาวไข่แดงไข่ไข่ขาวเฮาเอาไว้ใส่อันนี้จ้ะไว้ใส่สลัดเฮาเนาะค่ะเนาะเออเอาไข่แดงมาปั่น ที่ปั่นไข่แดงใส่ก็ใส่หอมใส่กระเทียมที่เฮาเจียวจ้ะ ไข่สามสิบลูกหอมกระเทียมอย่างละครึ่งโลไปทอดจ้ะบ่แม่นอันทอดละครึ่งโลเด้อค่ะเฮาสั่งอันดิบครึ่งโลแล้วก็ไปทอดทอดแล้วก็มาปั่นใส่กันจ้ะปั่นใส่กันเฮา ปั่นน้ำปั่นเฮาจะเอาน้ำซุปที่เฮาต้มเด้อค่ะเด้อเฮาก็ต้มให้มันนัวแน่จ้ะไก่น่ะไอ้อันนี้ยายใส่อกไก่เด้อจ้ะเด้ออกไก่สี่สี่ชิ้นจ้ะถ้าน้ำมันเหลือก็บ่ยากเฮาก็ไปซื้อหมูซื้อหยังมาลวกใส่ก็ได้จ้ะมาต้มใส่ก็ได้ นั่นแล้วปั่นเสร็จแล้ว น้ำซุปมันจะข้นใช่ไหมคะก็เอาน้ำกระเทียมดองใส่แล้วก็เอาหัวมันนะ ปั่นใส่ด้วยจ้ะปั่นใส่ในนี่เลยจ้ะมันจะหอมนะคะเด้อเออเคล็ดลับยายติ๋วจ้ะ น้ำนัวเฮานี่เฮาจะใส่ผงชูรสรสดีตอนต้มไก่เลยจ้ะเออพอปั่นเสร็จแล้วเอาขึ้นตั้งเทิงเตาไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็นมข้นจ้ะ นมข้นตาหมีตามะลิเฮานี่ล่ะจ้ะเออ ไออันใดก็ได้ขอให้เป็นนมข้นจ้ะ เอาเทใส่ค่ะ ของยายติ๋วหกแผงนมสี่ป๋องเด้อค่ะ นมสี่กระป๋องน้ำตาลปี๊บ ไอใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ของยายติ๋วทำกินถ้าเขาทำขายก็ต้องน้ำตาลทรายเนาะมันถูก น้ำตาลปี๊บครึ่งโลจ้ะ มันจะได้หม้อเบอร์สามสิบ สามสิบสองเกือบเต็มหม้อจ้ะ น้ำซุป จ้ะ แล้วก็แบ่งไปหลายบ้านจ้ะ เด้อค่ะเด้อแล้วก็ซีเมืองรสใดเข้ามากันนั่นล่ะสลัดนี่ผักอยู่นี่ก็มีสลัดเอ่อแล้วก็มีนี่ไอ้ มันเผาหรือมันแก้วนี่ นี่ คนไทยเรียกมันแก้วเนาะค่ะเนาะนี่ ใส่ผักเขาอยากใส่ผักหยังใส่เรื่อยๆจ้ะเออมันเผามันแก้วบักแตงสลัดจ้ะ เป็นเอกกมูกับแม่นสลัดกับมะเขือเทศเด้อค่ะเด้อกับต้นหอมจ้ะ ว่าแต่ถ้ามีถ้ามันอยู่นครพนมนะคะเด้อจะมีผักตังโอใส่โอ้ยิ่งอร่อยเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กว่าเอไม่ใช่ขึ้นช่ายนะตังโอ ผักตังโอ เออแต่ว่าอยู่หนองคายนี่บ่เห็นเขาเจ้าขายผักตังโอจ้ะบ่มี ผักตังโอกินกับก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดสลัดกินแซ่บค่ะ นี่นะคะ สูตรยายติ๋วจ้าทำกินแล้วก็หาผักใส่แล้วก็ตักน้ำราดเลยจ้ะ อืม แซ่บ มันจะออกหวานๆ สลัดนี่จะบ่มีพริกด้วยจ้ะ จะบ่ได้กินพริกจ้ะ ยายจะบ่เน้นไก่หลาย ยายจะเน้นหน่อยๆยายจะเน้นผักจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีขายจ้ะ เพิ่นจะมีจะจะจะจัดน้ำงานขึ้นบ้านใหม่แต่งงานด้วยค่ะ สลัดนานี่ นานี่ผักหลายเนาะ ค่อยจะได้กินจ้ะ จะบ่ได้กินผักไอ้ ผักเป็นสดๆจังซี่จ้ะ จะได้กินผักเป็นช่ำๆเขาเจ้าจะคั่นเป็นกะละมัง ใส่ถุงมือเศร้าจ้ะ อันนั้นเพิ่นจะปั้นน้ำใส่ถั่วดินน้ำจ้ะอันนี้ยายปั้นแยกจ้ะ เพราะว่ายายเก็บไปกินน้ำ ถั่วดินกับปั้นใส่กระปุกไว้ยายกับมาตักใส่ที่หลังจ้ะ ตักห้อยใส่ที่หลัง อืมเอามา แค่รอทเขาก็ใส่ได้ กะหล่ำม่วงกะหล่ำหยังใส่ได้เบิดจ้ะ อืม มันแซ่บอยู่น้ำน้ำซุปจ้ะ น้ำสลัด มะเขือเทศยายบ่สุกปานใด ให้มันออกเปรี้ยว ผักยังแพงอยู่จ้ะ แต่หักอยาก มะเขือเทศโลละร้อยจ้ะ ยามมันถือเข่งละสิบบาทจ้ะ โลละบาทก็บ่ได้ซื้อปลูกหลายๆเอามาปั่นกันกิน เมืองหนองคายเมืองมะเขือเทศนะคะ ยายมักใส่หอมหลายๆผักหลายๆลองเฮ็ดกินมั้งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีสูตรเฮ็ดก็มันก็แซ่บคือกันจ้ะอืม ของยายปั่นใส่ขวดโค้กไว้สองลิตรจ้ะหม้อนั่น ได้สี่ขวดจ้ะ สองลิตรได้สี่ขวด ยายก็เอาไว้สองขวดไปบ้านหลาน สองหม่อง คนละขวด แซ่บๆจ้ะ จะบ่มีเศษอีหยังเลยจ้ะ อืม มันเผา บ่มีมันเผาบักแตงก็ได้จ้ะ แตงกวาแตงร้านเฮานี่แหละจ้ะ ยายติ๋วกินคำนี้ยายติ๋วก็บอกวิธีเฮ็ดแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามัน ก็ลงหลายคลิปแล้วจ้ะ ที่จริงสลัดนี่จะใส่เป็นใบแล้วก็กินตะเกียบค่ะ อยู่นครพนม มันย้ายให้ย้ายกินส้อม ส้อมกับช้อนสั้น อืม ยายก็ขอจบคลิปค่ะขอ ขอขอบคุณคุณผู้เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะอืม ขอให้กดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากินยำสลัดน้ำยายจ้า บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนนะคะ อากาศหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด้อ